สวัสดีครับ จะน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ชัยวัฒน์ศรีแก้ว เรียบเรียงและให้เสียงอ่าน เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2560 เป็นวันที่มีพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระราชพิธีดังกล่าว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพวรางกูร รัชกาลที่ 10 ทรงเป็นองค์ประธานในพระราชพิธี โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์ องคมนตรีข้าราชบริพาร และพระสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมแรงร่วมใจกันกระทำเพื่อถวายแด่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวาระสุดท้ายอย่างสมพระเกียรติยิ่ง ในพระราชพิธีดังกล่าว พระสกนิกรของพระองค์ได้หลั่งน้ำตาพร้อมกับสะท้อนวาจาออกมาจากหัวใจเป็นเสียงเดียวกันว่า จะได้น้อมนำเอาพระบรมราโชวาท พระราชดำริ พระราชดำรัส และแนวทางปรัชญาของพระองค์ที่เรียกว่าศาสตร์พระราชามาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทุกคนว่ามาส่งพระองค์ท่าน ต้องต่อแถวและรอนานก็ทนไหว แม้แดดร้อนหรือฝนตกไม่เป็นไร ตื้นตันใจได้ส่งพ่อครั้งสุดท้าย เสียงสั่นเครือปนสะอื้นสุดฝืนกลั้น ออกจากใจเหมือนกันไม่นัดหมาย บอกรักพ่อน้ำตาหลั่งพรั่งพรูพราย คำสุดท้ายสัญญาพ่อขอทำดี การทำดีหรือการเดินตามรอยเท้าพ่อ โดยการน้อมนำเอาพระบรมราโชวาท พระราชดำริ พระราชดำรัส และแนวทางปรัชญาของพระองค์ที่เรียกว่าศาสตร์พระราชา มาปฏิบัตินั้น ทุกคนสามารถปฏิบัติได้จริง ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงปฏิบัติให้เห็นเป็นตัวอย่างด้วยพระองค์เอง มาตลอดระยะเวลา 70 ปี ที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติ พระบรมราโชวาท พระราชดำริ พระราชดำรัส และแนวทางปรัชญาของพระองค์ที่เรียกว่าศาสตร์พระราชานั้น มีมากมายนานาประการ ทั้งแนวทางในการดำเนินชีวิต หลักการทำงาน พระราชดำริอันเป็นหัวใจของการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อต่อสู้กับความยากจนและส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ดีกินดี คือพออยู่พอกิน สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และยังมีหลักในการทรงงานของพระองค์อย่างหนึ่ง ที่พระองค์ทรงนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินการในโครงการพระราชดำริทั้ง 4,596 โครงการของพระองค์ แนวทางดังกล่าวเรียกว่า ศาสตร์พระราชา คือเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา คำว่าเข้าใจหมายถึง ความเข้าใจแจ่มชัดในประเด็นของงาน จุดมุ่งหมาย หลักทฤษฎี องค์ความรู้รวมทั้งทิศทางของงานที่ทำ เข้าถึง หมายถึงการเข้าถึงบุคคล สถานที่ แหล่งข้อมูล ทรัพยากรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน รวมทั้งเข้าถึงความรู้สึก และความต้องการของบุคคลที่ร่วมงาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาหมายถึง การลงมือกระทำ การหาทางต่อยอดองค์ความรู้เดิมให้ดียิ่งขึ้น การต่อยอดนี้อาจเกิดขึ้นเป็นองค์ความรู้ใหม่ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรม หรือเกิดวิธีการใหม่ที่เป็นของตนเอง ซึ่งนวัตกรรมหรือวิธีการใหม่นี้ถือว่าสำคัญมาก เป็นการเปิดทางให้ผู้อื่นได้รับรู้และเรียนรู้และนำไปใช้ได้ด้วย การนำไปใช้นี้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่มีคุณค่าสูงสุด เพราะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ด้านต่างๆ ทั้งต่อตนเอง ต่อบุคคลอื่นและต่อสังคม ทั้งด้านการศึกษา การท่องเที่ยว เศรษฐกิจ การค้าขาย การเมือง การปกครอง และพัฒนาสังคมเป็นต้น ในส่วนที่เรียกว่าพัฒนานั้น จะขอน้อมนำเอาพระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่พระองค์ทรงให้ไว้แก่คณะบุคคลตามโอกาสต่างๆ เพื่อผู้ที่สนใจอาจจะได้น้อมนำไปเป็นแนวทางเดินตามรอยพ่อ อันเป็นการทำดีที่ได้ลั่นวาจาสัญญาไว้ต่อพระองค์ในวันที่ส่งพระองค์สู่สวรรคาลัยเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2560 ตัวอย่างพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระองค์ที่สามารถนำมาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ เช่น การทำงานใดๆไม่ว่าเล็กใหญ่ง่ายยาก ถ้าย่อหย่อนจากความเพียรแล้ว ยากที่จะให้สำเร็จเรียบร้อยทันเวลาได้ และเมื่อใดพลังของความเพียรนี้เกิดขึ้น เมื่อนั้นการงานทั้งหลายก็สำเร็จได้โดยง่ายดายและรวดเร็ว จากพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ.
2522 การทำงานให้สำเร็จผลแน่นอนและสมบูรณ์ตามเป้าหมายนั้น จะต้องใช้ความรู้ความสามารถ พร้อมทั้งคุณสมบัติที่สำคัญสำคัญในตัวบุคคลหลายประการ ทั้งความตั้งใจที่มั่นคง ความคิดสร้างสรรค์ ความอุตสาหะพยายาม ความรับผิดชอบ ตลอดจนความสุจริตเป็นธรรม นำมาปฏิบัติโดยสม่ำเสมอ จากพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พ.ศ. 2528 ทุกคนต่างมีหน้าที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้น เพราะว่าถ้าคนใดทำหน้าที่เฉพาะของตัวโดยไม่มองดูคนอื่น งานก็ดำเนินไปไม่ได้ เพราะเหตุว่างานทุกงานจะต้องพาดพิงกัน จะต้องเกี่ยวโยงกัน ฉะนั้นแต่ละคนจะต้องรู้ถึงงานของผู้อื่นแล้วช่วยกันทำ จากพระราชดำรัส พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2533 การจะทำงานให้มีประสิทธิผล และให้ดำเนินการไปโดยราบรื่นนั้น จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงาน สำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความรับผิดชอบ เพราะความรับผิดชอบคือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ทำ จะหลีกเลี่ยงละเลยไม่ได้ จากพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2519 อุปสรรคสำคัญของการทำงาน คือความท้อถอยและความหวั่นเกรงต่ออิทธิพลต่างๆ ซึ่งเป็นเหตุบั่นทอนความสามารถในตน กับทั้งความเที่ยงตรงต่อหน้าที่อย่างร้ายกาจ จึงต้องระมัดระวังควบคุมสติ และรักษาความสุจริตเป็นธรรมไว้ให้ได้ตลอดเวลา จากพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานกระบี่ และปริญญาบัตรแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจณอาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 18 เมษายน พ.ศ.
2532 ในการประกอบการงานทั้งปวงนั้น ทุกคนต้องมีความตั้งใจจริงและขยันหมั่นเพียร ต้องรู้จักคิดพิจารณาด้วยปัญญาและความรอบคอบ ยึดมั่นในความสามัคคีและความซื่อสัตย์สุจริต ถือเอาประโยชน์ส่วนรวมเป็นจุดประสงค์สำคัญ จึงจะสามารถปฏิบัติงานต่างๆให้สำเร็จผลโดยสมบูรณ์ได้ จากพระราชดำรัสในพิธีพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรประจำจังหวัดน่านเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2512 ในอันที่จะทำงานของตนให้ประสานกับงานอื่นและประสานกับฝ่ายอื่นบุคคลอื่น จะปฏิบัติตัวปฏิบัติงานอย่างคับแคบมิได้เป็นอันขาด ท่านจะต้องทำตัวทำใจให้กว้างขวางหนักแน่นและเที่ยงตรง ยึดถือเหตุผลความถูกต้อง ความพอเหมาะพอควร และประโยชน์ส่วนรวม ร่วมกันเป็นเป้าหมาย จากพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2527 การทำงานที่จะทำสำเร็จผลที่พึงปรารถนาคือ ที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมด้วยนั้น จะอาศัยความรู้แต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ จำเป็นต้องอาศัยความสุจริต ความบริสุทธิ์ใจ และความถูกต้องเป็นธรรมประกอบด้วย จากพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2520 เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำ ควรเต็มใจทำ โดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน ซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น จากพระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ.
2530 ในการปฏิบัติงานนั้นย่อมมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นต้องแก้ไข อย่าทิ้งไว้พอกพูนลุกลามจนแก้ยาก ขอให้ทุกคนระลึกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขได้ ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้หลายหลายคน หลายหลายทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน จากพระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2533 ที่ยกตัวอย่างมานั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้ให้แก่ปวงชนชาวไทย ซึ่งทุกคนสามารถน้อมนำไปพิจารณาและปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการปฏิบัติหน้าที่การงาน และในการดำเนินชีวิตประจำวันของตน จะเดินตามรอยพระบาทศาสตร์พ่อสอน ทุกขั้นตอนจะเพิ่มพูนมิให้หาย นวัตกรรมแบบพอเพียงเลี้ยงใจกาย ควรกระจายสู่โลกกว้างอย่างถาวร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เป็นพระโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 ทรงดำรงสิริราชสมบัติ 70 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 สิริพระชนมายุ 88 พรรษา พระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ซึ่งผู้บรรยายเคยร้อยกรองถวายพระพรไว้ดังนี้ ตลอดกาลแผ่นดินนี้มีธรรมครอง มิทอดทิ้งปวงประชาฝ่าพระบาท ยุรยาตกลางแดดจ้ากลางฟ้าฝน ชายแดนไกลเสด็จหาประชาชน ประทับบนลานดินทุกถิ่นคาม มหาราชองค์ภูมินทร์ปิ่นประเทศ ทรงปกเกศเป็นร่มเกล้าชาวสยาม สหประชาชาติประกาศนาม สง่างามพระมหากษัตริย์นักพัฒนา แผ่นดินไทยทุกตารางทรงย่างก้าว รับเรื่องราวรู้ประเด็นเห็นปัญหา ถิ่นกันดารดอยป่าดงพงพนา ทรงศึกษาถึงรากเหง้าผองชาวไทย ทรงกรำแดดฝนฟ้าฝ่าลมหนาว ทุกแดนด้าวทรงดูแลช่วยแก้ไข พระราชทานทุนทรัพย์ดับพิษภัย น้ำพระทัยโอบเอื้อทุกเชื้อชน คุกพระชงทรงพับเพียบอย่างเรียบง่าย น้อมวรกายปรากฏแจ้งทุกแห่งหน สายพระเนตรเมตตาเยี่ยมเปี่ยมกมล องค์ภูมิพลประทับใจไทยทั้งมวล ทรงถือแผนที่ชี้นำราษฎร์ ฝ่าพระบาทฉายพระรูปแย้มพระสรวล โบกพระหัตถ์ตรัสถามตามที่ควร ทุกสิ่งล้วนเสริมค่าพระบารมี หญ้าแฝกแก้มลิงสิ่งค้นคิด เศรษฐกิจพอเพียงเยี่ยงวิถี อนุรักษ์ดินป่าสายวารี ปรัชญานี้ช่วยสังคมร่มเย็นสราญ นพราชจอมพระทัยครองใจราช เกียรติฉกาจยศเกริกไกรแผ่ไพศาล ครองแผ่นดินโดยธรรมคือปณิธาน ตลอดกาลแผ่นดินนี้มีธรรมครอง จากหนังสือศาลนครศรีธรรมราช ปีที่ 42 ฉบับที่ 12 เดือนธันวาคม 2555 หน้าปกใน ถวายความอาลัยน้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นคำร้อยกรองที่ผู้บรรยายได้บันทึกเหตุการณ์และแสดงความรู้สึกไว้ในวันเวลาที่พระองค์เสด็จสวรรคต ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกให้ตีพิมพ์ไว้ในหนังสือพระเสด็จสู่ฟ้าราชล้วนอาลัยหน้า 91 ซึ่งเป็นหนังสือที่รัฐบาลจัดพิมพ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสนองพระมหากรุณาธิคุณ ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ เมรุมาศท้องสนามหลวงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม พ.ศ.
2560 แผ่นดินร่ำธาราร้องท้องฟ้าสะอื้น ซำสัตตื่นมวลพฤกษาพาสั่นไหว หมู่มนุษย์สุดสลดหมดอาลัย วันในหลวงของปวงไทยร้ายพระชน จะตักข้าวเข้าปากอ้าปากค้าง จำใจวางช้อนเพราะจิตคิดสับสน รับข่าวร้ายอึดอัดในบัดดล ร้อนกะมลกายสะท้านพานลืมกิน เพื่อนร่วมโต๊ะเงียบขรึมซึมเศร้าสร้อย รสอร่อยเคยยอมรับกลับกร่อยลิ้น บางคนปล่อยน้ำตาให้ร่วงริน ใจพังพินสิ้นในหลวงดวงใจชน ที่ 13 ตุลาศก 59 คนไทยเศร้าปิ่มขาดใจไปทุกหน น้ำตานองท่วมถิ่นแผ่นดินตน เมื่อจอมคนองค์ราชันดับขันไป จบเรื่องจะน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต สวัสดีครับ